สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บแม็กซ์ณัฐพลครับ
ครับตุลภากรครับผมโดนตีด้วยอะไรอ๋ออันนี้คือแบบ อ๋อ M
S ไซส์แน่เลยอะ
S จริงเหรอวะ
เออ
ไม่เคยคิดว่าตัวเองไซส์ S อะ
เอออันนี้ก็3 นิ้วได้
คุณรู้ได้ไงผม3 นิ้ว
หมายถึงนี่ไง
อ๋อ
โอเค อันนี้ไซส์
ผมก็3 นิ้วจริงๆแหละ
M ค่ะ
นี่ อุ้ย อุ้ย
อุ๊ยกรมหลวงอ๋อไม่ใช่ ใช่ครับแข็งแกร่งเป็นอาวุธแห่งประชาชน
เจ๋งมาก
หนึ่งสองสาม
ทัดครับ
ครูแทนครับ จริงเหรอ
ตี
เอ้ยตี <laughs> เจ็บมาก
ชอบ กูชอบอยู่แล้ว
อยากขี่มอไซค์อะครับอยากขี่เวฟ100ใช่ครับอยากยกล้อใช่ผู้แทน
มันเท่ ผมว่าครูแทนดูเป็นเขามากเลยอะน่าชั่วดีอะชอบ อ่ะ
ฮะฮะ
น่า
หนึ่งสองสาม
ย้ายบ้านหนีครับ
ย้ายบ้านหนีครับ
คนไม่รู้หรอกผมเจออะไรมาบ้างอะต้องติดตามในพฤติการที่ตายนะครับครับผมจะรู้ว่าผมเจออะไรบ้างครับผม
อืม คือพี่ตุลอะเคยบ่นอยู่ในซีนว่าแบบเป็นกูกูหนีไปนาน <laughs> มึงจะอยู่ทำไมวะ
กูกลับกรุงเทพแล้ว
กูกลับกรุงเทพ
หนึ่งสองสาม
ไอศครีมครับ
เป็ดปักกิ่งครับ ขอทอดตอนใหม่เลยปะเออวะไอ้กินมันง่ายไปป่ะกินอะไร
<laughs> เป็นไร
ยากๆหน่อยจะงอทั้งทีผมกับแม็กคุยกันเรื่องเป็ดปักกิ่งตลอดเวลาคือใครลงรูปเป็ดปักกิ่งเราก็จะแบบเฮ้ยร้านนี้อร่อยอะไรอย่างเงี้ยยืนใกล้ๆหน่อยเอาเก็บไปหมด
ใช่ครับ
แต่ก็คือถ้าไอติมก็คืออร่อยกว่า
เขามีเครฟกับ
อารมณ์ดีครับ
เขามีแบบความ passion กับไอศครีมตั้งแต่เด็ก
ไอศครีม
วานิลาสตรอเบอรี่ชีสเค้กอะไรเงี้ย
ใช่ สตรอเบอรี่ชีสเค้กครับ
ใช่ครับ
มีแล้ว
เป็นคนตั้งฉายาให้คนอื่นตลอดเลยบูลลี่เขาอะแต่แบบไม่มี
ชื่ออะไรนะแม่เพื่อนชื่ออะไรนะ
อ๋อใช่เคยสมมุติให้แม่เพื่อนชื่อฉิมพลี แล้ว
สมมติ
สมมุติใช่แบบฉิมพีฉิมพีแม่มันคือฉิมพีอะไรเงี้ยแล้วก็แบบล้อกับเพื่อนอีก4 คนไปล้อเพื่อนคนนึงจนร้องไห้แล้วก็โดนทำทันบน
แล้ว ทั้งที่คนนั้นก็ไม่ได้ไม่
ไม่มีแม่ชื่อฉิมพี
อันนี้ตลกจริง
ก็แบบชื่อตลกดีอ่ะ
เอาบูลลี่อ่ะ
ทำไมอ่ะ
รู้สึกไม่ดีเลย
ก็เคยเจอแม่เขามารับที่โรงเรียนอะไรเงี้ยแล้วก็เลยแบบคิดว่าแม่มันชื่อฉิมพีแน่เลยแม่แน่น่าจะชื่อฉิมพี
ตอบคำถามก่อนหนึ่งสองสาม
อืม
ไม่มีครับเป็นคนตั้งฉายาให้เพื่อนครับ
ไม่มี
หนึ่งสองสาม
ตื่นหลังนาฬิกาปลุก
ตื่นตอน นี้ครับ ใช่เหรอ
ตื่นตอนนาฬิกาปลุกครับ
ตื่นตอนนี้ครับ
ตอบไปแล้วไม่ทัน
อ้าวเหรออาตี
เออคือผมเป็นคนรู้สึกตัวง่ายถ้าหลับแต่ผมจะงัวเงียอยู่บนเตียงแต่ผมก็ตื่นแล้วอะก็คือถ้าได้ยินเสียงหรือน้อยแบบ noise อะไรขึ้นมาผมก็จะตื่นครับไม่ใช่แบบพี่ตุลที่แบบตื่นก่อนเวลาอะไรอย่างเงี้ยครับ
มาฉี่ไม่ใช่ดูแก่มากเลยตื่นแบบ
ตื่นเร็วตีสาม
คือแล้วแต่สถานการณ์แล้วแต่ช่วงชีวิตอะไรเงี้ยครับบางทีร่างกายมาตื่นเองตอนนอนครบแบบทุกไซเคิลอะไรเงี้ยทุกชั่วโมงครึ่งเงี้ยแต่ผมฉี่บ่อยผมเป็นแบบย้ำคิดย้ำทำพอดีแบบนอนแล้วก็เอ๊ะเหลือปวดฉี่เดี๋ยวปวดฉี่อีกรอบฉี่ดีกว่าอะไรเงี้ย
ใช่แต่พี่อุ่นจะเป็นคนแบบว่าฉี่แบบครึ่งหนึ่งก่อนแล้วค่อยกลับมาฉี่ใหม่แบบใช่เก็บไว้ก่อนอะไรเงี้ยเดี๋ยว
มึงทำมันรู้ดี
ประเทศมากกว่า
ประเทศละน่าจะเป็นประเทศถ้าไม่มีโควิดนะ
ที่ไม่น่าจะนี่
ถ้าไม่มีโควิดหนึ่งสองสาม
สวิตเซอร์แลนด์ครับ
อเมริกาครับ ทำไมต้องไปสวิตอ่ะดูสายผู้กองเหรอ
ก็ ไม่ใช่มันดูธรรมชาติแล้วสวยมากสวยมากๆอะไรเงี้ย
อ๋อคือถ้าไม่มีโควิดอ่ะตอนนี้ผมต้องไปเรียนอยู่
ใช่เขาต้องอยู่อเมริกาจริงผมก็รู้แหละ
เรียนป.โท
ตีซะก่อน
ไม่ใช่เราตอบผิดเขาคิดว่าปตรี
อืม
โดนมาเนี่ย
ไม่รู้
หนึ่งสองสาม
พี่มาเดี่ยวครับ
เมโกะครับในเรื่องนี่
ตอนในเรื่องอ่ะเมโกะครับ
โดนตีโดนตี
ส่ง
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเล็งให้ถูกที่
ไม่ถูกอ่ะมันสะบัดอ่ะ
<laughs>
สงสารเมโกะครับเมโกะตาย
ใช่
<laughs> เมโกะนอนตายไม่มีบทพูดเลยเมโกะต้องสงสารมากเลยอ่ะ
เป็นนักแสดงที่มี skill มากเลยนะ
ใช่นอนตั้งแต่แบบ8 โมงเช้าถึงแบบ 2-3 ทุ่มอ่ะ
ในการกั้นหายใจ
นอนแล้วก็ต้องกั้นหายใจมันทรมานมากเลยนะใช่
คือใช่มันกระเพื่อมไม่ได้เวลาแบบถ่ายใกล้ๆหรือเนี้ยมันเห็น
มันจะเห็นใช่ close up แล้วก็ต้องกั้นหายใจแล้วก็แบบ
แล้วต้องห้ามเหงื่อออกด้วยนะ
อะไรนะใช่แล้วห้ามเหงื่อออกด้วย
จริงเหรอ
ใช่เพราะคนตายมันมีเหงื่อไม่ได้
จริงๆมันยากมาก แล้วก็ต้องแต่งโอ้ทำเอฟเฟกต์แบบโอ้โหน่าสงสารอะอยากซื้อแบบกระทะแบบหมูกระทะให้เมโกะเมโกะชอบกินหมูกระทะ
นี่นะ เมโกะชอบกินเนื้อย่างมาก
แล้วก็พอเลิกกองปุ๊บก็ได้กินชาบูแทน
คือฝั่งยากินิกุมันเต็ม
อ๋ออ๋อใช่ใช่ใช่
เราก็เลยต้องเปลี่ยนฝั่งมาชาบูแทน
ใช่ใช่ใช่
ก็กำกืนฝืนทนนะครับเนี่ยประเทศเรากระจายความเจริญมันไม่เท่ากันอาหารญี่ปุ่นมันกระจุกตัวอยู่ที่กรุงเทพถ้ากระจายความเจริญเนี่ยเราจะมีอาหารญี่ปุ่นกินทุกภาคอร่อยอร่อย
หนึ่งสองสาม
คนที่รักเรา
คนที่เรา อะครับ
อะไรนะคนเรา
ทำไมรายการนี้เราดูไม่ค่อยสนิทกันวะ
เราไม่ได้สนิทกันแล้วอย่ามารบกวนเลย
ที่เอาผมเอาทุกอย่างครับเรารักเขาหรือเรารักเขารักเราก็ได้หมดแต่ได้คนเดียวนะ
อ๋อได้ไหมใช่ใช่ใช่เขาไม่เจ้าชู้ผมไม่
ก็
โอเคเฮ้ยอันเล็กมันก็เจ็บเหมือนกันนะอันใหญ่มันไม่เจ็บเลยเอออันเล็กมันเจ็บกว่าเพราะอะไร
เจ็บเหมือนกันปะ อาวุธของประชาชน
หนึ่งสองสาม
พี่ตุล 5 ขวบครับ
จุด 5 ขวบครับ
น่ารักครับผมอยากอยู่กับไอ้คนที่ล้อชื่อแม่คนหนึ่งว่าฉิมพลีครับ
ตอน
เออมันน่าจะน่าสนใจ
นั้นประมาณ 9ประมาณ11ขวบ 10 ขวบ
อ๋อ 11 อ๋อ11ขวบแล้วเหรอ
ตอน5 ขวบกูทำอะไรมึงน่าจะรู้ดี
ตอน5 ขวบอ๋อพี่ตุล เล่นเป็นเสือชีต้ากับเพื่อนผู้หญิงครับชวนเพื่อนผู้หญิงไปเล่นเดินสี่ขาด้วยกัน
ใช่ใช่เรื่อง
ใช่
ช้าหรือเสือ
จริงตอนเด็กตุนชอบดู Animal Planet มากก็แบบชอบดูชีวิตสัตว์อะไรเงี้ยแล้วเราไปโรงเรียนอนุบาลเราก็แบบเออชอบคนนี้แล้วก็เลยชวนเขาไปวิ่งสี่ขากัน
ใช่ เออ
บอกว่าเธอมาลองเป็นเสือชีต้ากับเราสิอะไรเงี้ยเราดูมามันเท่อะไรเงี้ยเออ
ใช่ แล้วก็ดูมามันเท่แล้วก็ไปเลียหน้าเขาด้วย
เลยเลียหน้าเพราะว่าแบบ
<laughs> อยากรู้ว่าเป็นยังไง
แล้ววันต่อมา
อันนี้เรื่องจริงหมดเลยนะไม่ได้เล่นๆนะนี่ผมยังรู้เลยเนี่ยเป็นคนที่น่าสนใจมาก
โตขึ้นมาอย่าเป็นอะไรเสือชีต้า
เพราะมันเท่ดี
เท่ดิ
หนึ่งสองสาม
แม็ก 5 ขวบครับ
แม็ก 5 ขวบ 5 ขวบใช่เพราะแม็กคนเดียวพี่ตุลก็จะตายแล้วครับทุกวันนี้
ใช่ครับไม่ไหวฮะเลี้ยง 5คน
ใช่ทุกวันนี้คือแพ็คของให้ผมแล้วอะ ไปต่างจังหวัดด้วยกันไปแบบมันไปรายการต่างประเทศอย่างเงี้ยครับผมไม่เคยต้องแพ็คของเองเลยนะพี่ตุลแพ็คของให้ครับแล้วก็ไม่ใช่ครับเพราะผมตื่นไม่
ของเก่ง
มันไม่ทันแล้วครับผมตื่นมาเขาก็ขึ้นรถกันแล้ว
ไหนบอกเราตื่นตรงเวลานาฬิกา
ใช่ก็ตรงเวลาไงแต่ผมบอกแล้วผมนัวเนียอยู่บนที่นอนไงครับแล้วก็บีบยาสีฟันให้ผมด้วย
ใช่ครับบ่อยครั้ง
บีบทิ้งไว้เพราะว่าอะไรรู้ป่ะครับ <laughs> ผมเคยเดินไปหาเขาแล้วบอกพี่ตุลขอยาสีฟันหน่อยเขาต้องเปิด suitcase ทั้งอันอะแล้วก็ลือหายาสีฟันแล้วก็แบบอ่ะแม็กมึงอ่ะเก็บมาใช้อีกป่ะไม่ใช้ใช่ไหมอย่างเงี้ย
ล็อก พี่ตุลยาล้างหน้าเหรอเออว่ะ
<laughs> แต่ผมอยากเห็นเสือชีต้าตัวนั้นมากกว่า
นั่นแหละ
หนึ่งสองสาม
100ครับ
100ครับ
ไม่มั่นใจ
แค่99หรือเปล่าวะอะไรเงี้ย
99ก็ได้อะ
100ก็ได้ผมให้เขาเต็ม100อยู่แล้วมันมีกันอยู่2คนนะครับ
มัน <laughs> ตลก
ไม่ตุลแม็กก็แม็กตุล
งานนี้มีใครบ้างอ่ะอ๋อแม็กตุน
แม็กตุล
แล้วงานหน้าอ๋อตุลแม็ก
ก็ในชีวิตก็จะมีตุลแม็กแม็กตุลอะไรเงี้ย4คน
ใช่ใช่
มีอะไรจะพูดถึงกันไหม
ก็ขอบคุณที่ดูแลผมมาตลอดครับพี่
ครับยินดีครับใครจะไม่อยากดูแลคุณนะครับ
มาเป็นเสือชีต้าด้วยกันได้ไหม
เดี๋ยวช่วยกันปั่นแท็กพฤติการที่ตายกันดีกว่าครับ
เลย ครับผมก็ฝากติดตามด้วยนะครับพฤติการที่ตาย Manner of Death นะครับผมเป็นซีรีส์สืบสวนสอบสวนแล้วก็เป็น BL ซีรีส์ด้วยครับ
ใช่
บอกเลยว่าสนุกแน่นอนครับ
ความคาดหวังกับเรื่องนี้นะฮะทุกคนใส่ไปเต็มมากนะครับผมก็อยากให้ทุกคนได้เปิดใจแล้วก็ได้ลองดูเคมีใหม่ๆอะไรที่แบบจะทำให้รู้สึกว่าซีรีส์เมืองไทยเนี่ยมันมีความแตกต่างนะครับผมแล้วก็ความที่แบบว่าก้าวหน้าในเรื่องของเทคนิคการแพทย์ในเรื่องความยุติธรรมในเรื่องความรักอะไรอย่างเงี้ยครับผมครับฝากด้วยครับพฤติการที่ตาย
ครับผม
VTV เท่านั้นนะครับทุกวันจันทร์ 2 ทุ่มครับ
ดูฟรีนะครับผมอย่าลืมนะครับ